The Professional.
ครับในช่วงที่2นี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราพูดในเรื่องของการทำสีผมอย่างไรต่างกันยังไงระหว่างทำสีผมเองที่บ้านกับทำที่
ครับ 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 ครับ
hair salon
ครับ
ทีนี้พี่สมศักดิ์ครับ
ครับ
เราพูดไปแล้วว่าร้านที่ CHALACHOL Gold เนี่ยนะครับมีความชำนาญหรือเชี่ยวชาญทั้งประสบการณ์และก็ความรู้ในเรื่องของเคมีในการทำสีผมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีอย่างมากเลยอยากให้พี่สมศักดิ์ช่วยอธิบายนิดนึงว่ายังไงครับ
ครับ คืออย่างนี้คือตอนนี้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยคนทั้งโลกเนี่ยนะฮะ มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยทำสีผมกันหมด แล้วทำทำทำจนผมเนี่ยพังไปหมดฉะนั้นก็นวัตกรรมใหม่ของ Product เนี่ยนะฮะ Schwarzkopf เองเนี่ยซึ่งพี่เป็น Ambassador อยู่เนี่ยเขามีน้ำยาตัวหนึ่งชื่อว่า Fiberplex
Fiberplex
Fiberplex เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวที่ใส่เข้าไปในน้ำยาฟอกสีผม
ใส่ไปในน้ำยาฟอกสีเลย
จะ ใช่จะป้องกันไม่ให้ไฮโดรเจนเนี่ยเข้าไปทำลาย
ตัวผม
ตัว cortex ตัวเส้นผมเนื้อผมมากจนที่มันฟูๆออกมา
ครับ
แล้วก็เมื่อใส่อันนี้ผสมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้การทำสีผมหรือการฟอกผมหรืออะไรพวกเนี้ยผมเนี่ยจะกลับมาดูคืนมีชีวิตมากขึ้น
มีชีวิตชีวา มีความสวยงามรุ่มสรวยมากยิ่งขึ้น
ใช่ มีความสวยงามมากถูกต้อง
และยังได้สีผมตามที่เราต้องการอีกด้วย
ใช่ตามที่เราต้องการด้วย
โอ้โหอยากจะเห็นมากแล้วนะครับ
นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยต้องเป็นคนที่ศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับ chemical อย่างมาก
ได้ข่าวว่าการที่ร้านนี้เป็น Hair Color Expert เนี่ยถือว่าเป็นร้านแรกและร้านเดียวในเอเชียแปซิฟิกเลย
ครับ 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 ใช่ในเอเชียแปซิฟิกเลย เพราะว่าตอนนี้ในที่ลอนดอนเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
Color Global Ambassador เนี่ยของ Schwarzkopf เองเนี่ยเป็นคนอังกฤษ
ครับ
ก็มีร้านอยู่ที่อังกฤษที่ลอนดอน ก็จะมีร้านที่ Expert Color เลย อย่างเดียวเลย ไม่
ทำแต่สีผมอย่างเดียว
ตัดด้วย
อ๋อ
รับแก้สีผมอย่างเดียวเลย ตอนนี้เนี่ยเทรนด์เนี่ยกำลังมาดังนั้นพี่กำลังบอกว่าไม่ใช่อยากให้ที่ร้าน CHALACHOL เป็นที่เดียว ในเมืองไทยอยากให้มีเยอะๆเพื่อที่จะอย่างน้อยๆเนี่ย
ครับ
consumer เองเนี่ยหรือว่าลูกค้าเองเนี่ยก็จะได้
ได้ประโยชน์จากตรงนี้
ประโยชน์ตรงนี้มากๆขึ้นครับ
โอ้ดีมากเลยจริงๆครับวันนี้มีตัวอย่างให้เห็นด้วยตัวอย่างเนี่ยจะบอกว่าอันนี้คือตัวอย่างที่แบบว่า
ครับผม นายและนางแบบ
ดังแบบกิตติมศักดิ์ที่มีสีผมที่แบบตอนนี้
กิติมศักดิ์ ใช่
ป่วยมากคุณผู้ชม
รู้สึกป่วยนิดหน่อย
ป่วย คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ CHALACHOL Gold ครับซึ่งตั้งอยู่ที่ The Crystal Veranda นั่นเองและตอนนี้นะครับบุคคลที่ยืนอยู่ข้างๆปลาเลยนะครับก็คือผู้ที่ถือได้ว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของสีผมโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งก็คือคุณปิยานีชลาชนครับซึ่งก็คือน้องแตงโมหลานของพี่สมศักดิ์นั่นเองสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแตงโมครับวันนี้เนี่ยมาถึงที่นี่โดยเฉพาะเลยอยากจะเห็นคือเข้ามาถึงก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าการตกแต่งร้านเนี่ยสวยงามมากในคอนเซ็ปต์แบบดำกับทองเนาะ
ใช่
น้องแตงโม อย่างแรกเลยผมพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้อยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าพี่เนี่ยควรจะทำสีผมอย่างไรหรือควรจะต้องทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็ดูจากสีค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะ ผมเสียจากการทำสีมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนสีผมให้ดูแบบนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูนวลขึ้นแล้วดูสว่างขึ้นมาจะทำให้ดูดีขึ้นไหมคุณแตงโม
ดู ใช่ค่ะจะดูแบบสวยขึ้นนะคะแล้วก็ผมจะไม่เสียด้วยใช
และผมก็จะไม่เสียด้วย อัน่นี้สำคัญเลยนะทำสีผมและผมไม่เสียแล้วก็สีผมก็สวยด้วยแต่คุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่มีปลาเท่านั้นนะที่จะมาทำสีผมแล้วก็จะได้รับคำแนะนำในเรื่องของสีผมคนเดียวเท่านั้นนะครับก็มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเซเลบริตี้สุดเซ็กซี่อีกคนหนึ่งครับ
ตรงนี้นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแคนดี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำนะนี่คือช่างผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสีผมโดยเฉพาะเลยซึ่งประจำอยู่ที่นี่นะครับ CHALACHOL Gold Hair Color Expert เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณแตงโมนะครับช่วยแนะนำนิดนึงว่าผมของคุณแคนดี้จะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะหลังจากที่ได้สัมผัสแล้วก็วิเคราะห์คร่าวๆนะคะ
ครับ
ผมของคุณเคนดี้นี่แบบว่าผ่านการทำสีมาค่อนข้างรุนแรงมากรุนแรงมากจริงๆค่ะแล้วก็สีผมก็ค่อนข้างที่จะแบบ
รุนแรงไหมฮะ ซีเวีย ฮะ
สว่างไปนิดนึงดูฉูดฉาดไปนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะ ปรับสีผมนะคะให้คุณแคนดี้ดูนุ่มนวลกว่านี้ส่วนตรงปลายผมก็ค่อนข้างที่จะเสียรุนแรงมากแต่ตอนนี้นะคะเรามีนวัตกรรมใหม่นะคะก็คือเป็นตัว Fiberplex นะคะ
ถือว่าได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลย
เป็นนวัตกรรมใหม่ใช่ค่ะคือทำผมสีในระดับที่สว่างมากๆแล้วก็ไม่เสียด้วยแล้วก็ได้สีที่ลูกค้าต้องการ
อ๋อเหมือนเราใส่ผลิตภัณฑ์นี้ลงไปที่เรียกว่าอะไรนะครับคุณ
ใช่ค่ะ Fiberplex ค่ะ
อ๋อไฟเบอร์เพล็กพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยผมจะไม่เสียเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันก็
ในระหว่างการทำสีผมด้วย
ถูกต้องค่ะคือบำรุงไปในขั้นตอนในขณะที่ทำและหลังทำค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ทำสีผมมาแล้วสวยดังใจมากจริงๆเลยใช่ไหมคุณแคนดี้
ใช่ค่ะ
ก็คิดไว้คืออยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าสีผมที่เลือกใช้กับพวกเราเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เราใส่อะไรลงไปบ้างเพราะรู้สึกว่าผมเนี่ยดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น่เส้นใหญ่ขึ้นแล้วก็มีความเงามากยิ่งขึ้นเลยคุณแตงช่วยแนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะส่วนสีผมนะคะของคุณแคนดี้ก่อนนะคะ
ครับ
ก็ของคุณแคนดี้ก่อนหน้านี้ก็จะแบบเหลืองมากอะไรอย่างนี้ก็ตอนนี้นะคะตามเทรนด์ตาม ที่ลูกค้านิยมกันก็จะเป็นสี
ครับ
ash blonde อะไรประมาณนี้
Ash Blonde อาจจะเป็นบลอนด์แล้วก็มีสีของเหมือนขี้เถ้านิดนึงนะครับ
ash blonde ใช่ ใช่ค่ะใช่ตามที่ใช่ค่ะเพราะตอนแรกเลือกเอาเฉดสีให้คุณแคนดี้เลือกแล้วก็คุณแคนดี้เลือกตัวนี้แล้วก็เหมือนกับว่าใจตรงกันนิดนึงก็เลย
หม่นๆหน่อย ครับ
พอสีออกมาก็เป๊ะเลย
แล้วถือเป็นเทรนด์มากเลยนะคุณแตงแล้วคือพอสีออกมาตรงตามใจของคุณแคนดี้มากเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ดูมีสุขภาพดีด้วยยังไงครับคุณแตงเพราะว่าจากปลายของผมเนี่ยปลายของเส้นผมดูแบบมีสุขภาพขึ้นเลยเมื่อกี้ผิวผมแห้งมาก
ใช่ ค่ะ เป็น volume ด้วยใช่เพราะว่า ตัว Fiberplex แล้วก็ตัวบำรุงเนี่ยค่ะของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อะค่ะก็จะสามารถที่จะทำให้สุขภาพผมดีขึ้นได้แล้วก็สีก็จะได้ตรงตามความต้องการของลูกค้า
ครับ โหดีที่สุดเลยจริงๆนะคุณแตงเพราะว่าอย่างของปลาเองนะครับอย่างที่เห็นว่าจากตอนแรกมันสีเหลืองเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็น
ตรงที่ฟอกไว้
ค่ะก็ดูเป็นแฟชั่นขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะสีแฟชั่นแล้วก็เป็นตัวสีน้ำตาลเบจนะคะอย่างที่คุณปา request ว่าขอเป็นน้ำตาลอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ออกมาแล้วดูดีมากเลยอ่ะเข้ากันมากเลยขอบคุณมากเลยคุณแตง
ก็เข้ากันมาก <laughs> ใช่ค่ะยินดี
อยากจะแนะนำเลยนะครับคุณผู้ชมคือการทำสีผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะทำเองที่บ้านหรือไปทำที่ที่บุคคลที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากแนะนำมาเลยที่นี่นะครับคือ
ใช่ค่ะ ใช่
CHALACHOL Gold Hair Color Expert ครับที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญเรื่องของการทำสีผมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแตงโมมากเลยที่มาทำสีผมให้พวกเราสวยงามแล้วก็มีสุขภาพดีด้วยขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีมากค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
และก็ขอบคุณคุณแคนดี้ด้วยนะครับแขกรับเชิญพิเศษสุดเซ็กซี่ขอบคุณมากครับ
The Professional.